มาดูตัวอย่างข้อต่อไป ลอกโจทย์ลงมาก่อน จากนั้นเราจะจัดรูป เราจะย้าย x กำลังสามขึ้นไปข้างบนเป็นกำลังลบสาม เราจะย้าย x กำลังสองขึ้นไปข้างบนกลายเป็นกำลังลบสอง ตัวส่วนถ้าเป็นกำลังหนึ่ง เราจะไม่ย้าย แต่ถ้าไม่ใช่หนึ่งให้เราย้ายขึ้น ไอ้ก้อนแรกอะลอกลงมา ย้าย x กำลังสามขึ้นมาข้างบนเป็นกำลังลบสอง ย้ายกำลังสอง ขึ้นมาข้างบน กลายเป็นกำลังลบสอง จากนั้นเราจะกระจายอินทิเกรตเข้าไปทั้ง สามก้อน ค่าคงที่ ถ้ามันคูณหรือหารอยู่ ให้เราดึงออกนอกอินทิเกรต มาดูก้อนแรก ดึงหนึ่งส่วนสองออก แล้วก็อินทิเกรต x กำลังสองแล้วก็ dx ก้อนที่สองดึงลบหกออก อินทิเกรต x กำลังลบสาม แล้วก็ dx ก้อนที่สามดึงหนึ่งส่วนห้าออก แล้วก็อินทิเกรต x กำลังลบสอง แล้วก็ dx มาดูก้อนหน้า หนึ่งส่วนสองลอกมา อินทิเกรตได้กำลังบวกเพิ่มไปหนึ่ง ถ้าเจอ x ยกกำลังตัวเลขนะ มันจะได้กำลังบวกเพิ่มไปหนึ่ง กลายเป็นกำลังสาม กำลังเท่าไหร่ตัวส่วนก็ต้องเท่านั้น มาดูก้อนสอง ได้กำลังบวกเพิ่มไปหนึ่ง ลบสามอ่ะบวกหนึ่ง กลายเป็นกำลังลบสอง กำลังเท่าไหร่ตัวส่วนก็ต้องเท่านั้น ลบสองเนี่ยกำลังลบสองเนี่ยให้อยู่ข้างในวงเล็บนะอย่าไปเขียนข้างนอกนะถ้าเขียนข้างนอกวงเล็บผิดเลยนะต้องอยู่ข้างในวงเล็บ มาดูก้อนสาม ได้กำลังบวกเพิ่มไปอีกหนึ่ง ลบสองบวกหนึ่งกลายเป็นกำลังลบหนึ่ง ลบหนึ่งก็ต้องส่วนด้วยลบหนึ่ง แล้วก็บวกสี่ อันนี้คือตอบแล้วนะ สังเกตไม่ติดอินทิเกรตแล้ว ก็สามารถทำไมตอบได้ ทีนี้เราจะมาจัดรูป จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนหนึ่งคูณ ไม่ต้องเขียนหนึ่งเพราะฉะนั้นข้างบนจะเหลือแค่อะไร x กำลังสาม จับเศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนสามไปคูณสองเป็นหก มาดูก้อนสองเครื่องหมาย ลบไปเจอกับลบเหมือนกันได้บวก เอาสองไปตัดหกเหลือสาม สองสามหก แล้วก็ย้ายกำลังติดลบไม่สวยลงมาข้างล่าง เป็นกำลังติดบวก มาดูก้อนที่สาม ลบเข้าไปคูณบวก เอาลบเข้าไปคูณบวกต่างกันได้ละได้ลบ ได้ลบ ย้ายกำลังติดลบลงมาข้างล่างเพราะฉะนั้นข้างบนจะเหลือเลขอะไรเลขหนึ่ง ส่วนห้าเหมือนเดิม นะส่วนห้าเหมือนเดิม เครื่องหมายเคลียร์แล้วหนึ่งไม่ต้องเขียนย้ายกำลังติดลบหนึ่งลงมาข้างล่างเป็นกำลังบวกหนึ่ง แล้วก็บวกสี่ แล้วก็ตอบ